สวัสดีค่ะ ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับข้าวปุ้นเลยนะคะ ในหัวข้อเรื่องอย่าอายที่จะโพสต์หรืออยู่หน้ากล้องนะคะ เอาหน้าออกกล้องนะคะ อย่ากลัวคนอื่นไม่ชอบ ไม่เชียร์ ไม่สนับสนุน ไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวทุกสิ่ง ฟังนะคะทุกคน การที่เรากลัวทุกสิ่งไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราพัฒนาขึ้น ไปในทิศทางที่ดีได้ ดังนั้นเราต้องลงมือทำฝึกฝนไปก่อนนะคะ เรา กำลังใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง หรือเพื่อให้คนอื่นสนใจ เราต้องคิดตอนนี้เลยนะคะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เรากลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา มันคือการที่เราเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับคนอื่น อ่ะ ไปผูกกับความคิดคนอื่น ซึ่งบางทีคนที่เรากลัวว่าเขา จะคิดนั่นแหละ เขาอาจไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นนะคะ หรือเขาอาจลืม เรื่องของเราไปแล้วก็ได้ สิ่งที่สำคัญในวันนี้ก็คือ เราทำแล้วไม่ทำร้ายใคร สิ่งที่เราทำให้เรามีความสุขจริงๆ และมันคือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ และลงมือทำไปเลยค่ะ แค่นี้เพียงพอแล้วนะคะ สำหรับการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าวันนี้คุณมูกลัว คุณจะไม่ได้โพสต์ คุณจะไม่ได้คลิป คุณจะไม่ได้อะไรใหม่ๆแน่นอน โพสต์ไปเลย ทำไปเลย ถ้าใจมันเรียกร้อง อย่าให้เสียงในหัว ในความคิดเนี่ย หรือความคาดหวังจากใครมาปิดโอกาสของตัวเอง เพราะคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็มีแค่ตัวเราเองคนเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน มันไม่มีคนอื่นเลยนะคะ โฟกัสตัวเองให้มากพอวันนี้ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณยังฟังเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงหัวใจตัวเองอะ คุณไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปและทำอะไรได้เลย อันนี้จริง จริงไม่จริง คุณลองพิจารณากันเอง ไม่ต้องเชื่อ อ่า เมื่อเราคิดวิเคราะห์พิจารณา เราก็จะเข้าใจ และสุดท้ายเลยนะคะ จำไว้เลยนะคะ ว่าต่อให้เราดีแค่ไหน ก็จะมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี เออ ให้เป็นคนที่กล้าที่จะถูกเกลียดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเวลา ไปใช้ในสิ่งที่เราอยากทำเราชอบ จะดีกว่า และก็ดีที่สุดด้วยนะคะ เพราะว่า วันนี้เรามีโอกาสสร้างสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์รีบลงมือทำ รีบโพสต์ รีบทำคลิปฝึกฝน ให้เรามีการพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกวันทำคลิปให้มีคุณภาพขึ้นในทุกวัน สร้างคอนเทนต์เนื้อหาที่มีคุณภาพสูงในทุกๆวัน เราก็จะได้การสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพสูง ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ทำให้ยอดเหรียญของเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำหาตัวตนหาคอนเทนต์ที่เราชอบเราอยากทำ ฝึกทำ ฝึกพูดหน้ากล้อง วันนี้พูดไม่เป็นไม่มีความมั่นใจ ก็สามารถที่จะลงมือค่อยๆพูดผ่านกระจกผ่าน คลิปวิดีโอ ฝึกบ่อยๆ และมันเกิดความชำนาญเองนะคะ อย่าอายนะคะ ถ้ามัวอายวันนี้จบค่ะ ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เลยจริงๆ ดังนั้นนะคะ ฝากทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ และก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นชาวครีเอเตอร์ด้วยกันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านก็ให้กำลังใจ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอดใจ ทุกอย่างมีการที่จะเริ่มจากศูนย์ไปสู่หนึ่งร้อยกันทั้งนั้นนะคะ เราต้องค่อยเป็นค่อยไปตาม เขาเรียกว่าตามจริตของเรานะคะ และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ขยันสม่ำเสมอ อดทนรอ และเราจะสำเร็จไปด้วยกัน สู้ๆค่ะ